ใจฟูบอสลิซ่าทราบเรื่องแล้วนะคะ แบรนด์หลุยส่ง food truck the gang เพื่อนสนิทมิตรสหายมาเพียบค่ะ spoil เรื่องไม่คาดคิด ล่าสุดเลยไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ น้องลิซ่าของเราก็เข้าครัวอีกแล้วค่ะ ครัวบ้านเก่า by ลิซ่าแอดมินให้ฉายานี้เองเลยค่ะ ก็มาเปิดไลฟ์นะคะ พูดคุยกับแฟนๆไปด้วยทำเมนูอาหารเกาหลีนะคะ แฟนๆบอกว่าเป็นซุปเค้กข้าวแผ่นว่างั้นนะคะ ก็ลูกสาวเชฟดังระดับโลกเข้าครัวนี้ต้องมีมีมตลอดนะคะ เท่ๆ เก๋ๆเลิศๆกันไปค่ะ แล้วก็ขยันเข้าครัวซะด้วย feel เหมือนแฟนๆ ก็จะได้เห็น moment นะคะ คือแบบถ้าลิซ่ามาแบบนี้คือแฟนๆจำได้เลยว่าลิซ่าต้องมาเข้าครัวทำอาหารแน่ๆ แต่ดีเลยนะคะแอดมินชอบมากๆค่ะแล้วลิซ่าก็ได้มีการแบบว่าพูดคุยกับแฟนๆนะ ในการแบบ collab การปล่อยอัลบั้ม Alter Ego นะ การชนะรางวัล เอ็ม ที วี ขึ้นแสดงที่ Coachella ขึ้นแสดงที่ออสการ์นะคะ รวมถึง Met Gala อีกด้วยก็บอกว่า moment ที่ดีที่สุดเลยก็คือขึ้น Coachella แสดง The White Lotus ซีซั่นสาม แล้วก็อัลบั้ม Alter Ego ค่ะ ก็ถามว่า spoil แบบ Tygo ไหม ช่วงนี้ก็กำลังยุ่งๆอยู่นะคะ ในการแบบถ่ายหนัง Tygo คาดว่าบทน่าจะหนักดุดันอยู่พอสมควรเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบถ่ายทำอย่างต่อเนื่อง แล้วลิซ่าก็มีการ spoil บางสิ่งบางอย่างอะไรมีการเกิดขึ้นสำหรับ BLACKPINK นะคะ ระหว่างไลฟ์ล่าสุดค่ะลิซ่าก็บอกว่ากำลังจะมีบางอย่างที่มาถึงพวกคุณแต่ยังบอกไม่ได้นะ เพราะรู้กันอยู่ว่าฉันไม่ชอบการ spoil อะไรประมาณนี้ทุกคนคิดว่าเป็นเรื่องอะไรกันคะ ใช่เรื่องที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ไหมที่ว่าแบบ member ไม่ได้ไปต่อกับ วาย จี Entertainment ในฐานะกลุ่ม BLACKPINK อีกต่อไปแล้วนะคะ ก็จะลุยงานเดี่ยวอย่างเดียวประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนบอลลิสของเราก็ทราบเรื่องแล้วนะคะ ก็มาลง story รัวๆค่ะ ส่ง food truck support นะคะ ทั้ง The Gang Team Lord Company เพื่อนสาวสนิทมินนี่นะคะ เมคอัพพี่แมงค่ะ แล้วก็อายากะมิยาชินะคะ รวมไปถึง member BLACKPINK ค่ะ แล้วก็แบรนด์หรูหราเครื่องหนังระดับโลกหลุยส์วิกตองตรง food truck นะคะ support ที่กองถ่าย Tygo นะคะ ที่เหลือก็ทางเหลือแบรนด์บุลการีค่ะ ซี อี โอ คริสตอฟบาบินก็คาดว่าจะส่งในเร็วๆนี้ support ลูกสาวลูกรักอย่างแน่นอนคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ